หลังจากสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าด้วยเรื่องของกรณีของพรกก้าวไกลและคุณพิธาลิมเจริญรัตนำเสนอเป็นนโยบายแก้มาตรา112และก็สารตัดสินว่าเข้าข่ายร่มร้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วหลังจากนั้นจะไปยังไงต่อคำถามคือหลังจากนี้ก้าวไกลจะไปยังไงคำสั่งศาลแบบนเนี้ยเพราะมันเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของพักเกี่ยวข้องทั้งเรื่องตัวบุคคลครับ แกนำกองพรักต,ต่างๆเยอะแยะหมดประเด็นต่อมาในช่วงวันพฤหัสคุณเรืองไกรรีกิจวัฒนะครับคุณคุณธีรยุทธ์สวรรณเกษรไปร้องต่อกกตในฐานะนายทะเบียนพักเ,ออเพื่อให้ดำเนินการตามคำสั่งออหรือว่าข้อวินิจฉัยของศาลตามข้อเท็จจริงแล้วก็คนร้องอีกคนหนึ่งคนในสิิญาสธญยา,ยาไปปปช เห็นไหมล่ะคือไปคือทั้งสององค์กรอิสระเนี่ยหลังจากบอกสามนูนั้นก็ไปหมดเลยมันบอกว่ายังไงครับครับในสองในยะเนี่ยมันบอกเราสองเรื่องหนึ่งในแง่ของคุณทีทีลยุทธ์กับคุณเลืองไกลร้องไปตรงนี้มุ่งเน้นไปตามพรปพักการเมืองซึ่งในมาตรา92ล้อไปกับมาตรา9 3 ทั้งสองมาตราเนี่ยนำผลไปสู่เรื่องเดียวครับเส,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 สนอต่อสารรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยนำคำตัดสินคือยุบพักและตัดส,สิทธิ์คณะกรรมการบริหารพักคถูกต้องอันนี้ตามกฎหมายนะถ้าขัดตามาวงเล็บหนึ่งกับวงเล็บสองถ้าเดินไปตามปปชมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่า44สสเนี่ยจะโดนหนักว่าด้วยเรื่อง จะริยธรรมทางการเมืองผิดจริยธรร้ายแรงหรือไม่เออตุกตีความแน่นอนนี้แล้วกรณีผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับในกฎหมายนั่นอ่ะเราเห็นแล้วกรณีของคุณพันนิกาคุณช่อคุณช่อมันตัดสิทตลอดชีวิตจะนะใบดำไหมโอ้หนักนวงเกมการเมืองหลังจากนี้ไปเอาเฉพาะพรกคก้าวไกลนะถ้าเอา44นะครับ40หรือ44 44 <14. S 1> 44คนตัดออกไปจากจำนวนสสและปาร์ตี้ลิสต์ยุ่งเลยเหลือเท่าไหร่จากรอห้าครับหายไป44คนเหลือร้อยคนก็ต้องไปดูว่าวันนี้ใน44่เป็นเป็นสสอ,อยู่กี่คนสสปัจจุบันเพราะนี่มันเป็นชุดสสชุดเก่าใช่ไหมที่ไปยื่นตอนนั้นไงใช่ต้องมาดูว่าตอนนี้เหลือกี่คนแต่ถ้าเป็นบัญชีบัญชีรายชื่อไม่เป็นไรก,ก็ถ้า ถ้าเลื่อนก่อน่ะแต่ถ้าไม่เลื่อนก่อนลำบากมันอยู่ที่การตัดสินใจของพรรคว่าจะทำยังไงถ้าปา์ต้ลิสลาออกกลับเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีโอกาสสุ่มเสียงแน่นอนะครับถ้าลาออกคนรุ่นใหม่ก็ขึ้นไปจำนวนเท่าเดิมจำนวนปา์ติลิสเท่าเดิมถูกไหมแต่ถ้าไม่ลาออกยันยืนยันจะทำงานในสภาแต่ก<ล>รณีของอนาคตใหม่ตอนนั้นเขาไม่ลาออกเพราะเขาต้องการยืนหยัดความถูกต้องอ จะไม่เล่นเกมแบบลาออกก่อนใช่เพื่อที่จะแบบนั่นใช่ไหมเขายืนความก้องว่าสิ่งที่ตัดสินนั้นผิดเลยยืนแบบนี้สุดท้ายก็เสียงปฏิริษีก็หายไปตอน,นั้นประเด็นก็คือบริบททางการเมืองตอนนี้นภาคธุรกิจภาคอุตสาหการรมพี่วีครับเขาก็ประเมินกันเหมือนกันหลังจากคําวินิจฉัยของศาลวิตกกังวลว่าดาบสองอ่ะมันจะลง <c oughs> พอลงแล้วมันลงเร็ว พอลงเร็วมันจะเกิดอะไรขึ้นมากลัว<อ>การเมืองบนท้องถนอนอีกรอบนึ่งแล้วอย่างที่เราพูดนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ามันโอ้มันบรรยากาศมันเริ่มตึงๆนะบรรยากาศไม่ค่อยดีนะครับอารมณ์มันจะตึงเครียดนิดหน่อยสภาอุดก็วิตกกังวลเรื่องนี้ใช่ผมมีโอกาสพูดคุยกับหอ,อการค้าต่างประเทศเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องนี้กลัวบริบทว่าคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะคนที่สนับสนุนแนวคิดแบบก้าวไกล จะลงสู่ท้องถนนอีกระลอกนึงแบบนั้นเดีกลัวแบบนั้นเขากลัวแบบนั้นอืเพราะปลายทางเขาก็ประเมินพอๆกับที่ทุกท่านพอจะประเมินได้นั่นคือนําไปสู่การยุบพักก้าวไกลตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพักและมันจะนําไปสู่ความรู้สึกของผู้คนแล้วจะลงถนนกลัวแบบนั้นกลัวแบบนั้นเพราะนั้นบรรยากาศเหล่านี้ต้องบอกไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีก่อนนะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่ได้ก้าวไกลเองเขาประชุมเหมือนกันนะมันจะรับมือ,อยังไงอ่าแต่ละสมมุติฐานต้อง,องวางแถ้ากรณีแบบนี้ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี่ยต้องวางแผนแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าบริบทเป็นไปตามที่เราประเมินครับ,รบก้าวไกลตอนนี้เราต้องชมหนึ่งนะในการทําหน้าที่เป็นพักฝ่ายค้านเนี่ยอย่างน้อยได้ทําหน้าที่ชนแหลกับชนดะ แล้วก็ข้อมูลของฝ่ายค้านเนี่ยเป็นชุดข้อมูลที่ทําให้รัฐบาลเนี่ยต้องหันมาพิจารณาใช่แต่พอบ,บ,บ,บริบทว่าด้วยยังเจอกับดักแบบนี้ถามว่าบริบทของความเป็นพักฝ่ายค้านเต็มรูปแบบชกแบบไม่ยั้งหมัดอะ่ะครับมันจะกลายเป็นชกแบบยั้งหมัดหรือเปล่าเราต้องมาดูว่าก้าวไกลจะเดินยังไงแต่ยังไงตอนนี้เชื่อว่าหลายเรื่องเขาต้องเตรียมแผน2องนัแหละครับเวิร์ดเคสซีนาริโอต่างๆกรณียุบพักกรณี แกนแกนนำสี่ี่คนโดนไฟดำเนี่ยจะวางยังไงเขาต้องคิดแผนสองไว้แต่ความเป็นสถาบันการเมืองเนของเขาเนี่ยคงอยู่แหละแต่เพียงแต่คนนั้นอุดมการทางการเมืองความเป็นแบรนดิ้งของพรรคในชัดเจนมากแต่คนที่มาขับเคลื่อนตรงนี้พี่วีรอบแรกนะนะคุณดูนะปิยบุตรธนาธรช่อครับอันนี้แกนแกนเลยนะพอถูกสั่งห้ามปุ้ง ชุดนี้หยุดรเราได้ชุดสองมาก็เป็นพิธาชัยธวัฒน์โรมใช่วีโรดไอติมไอติมรอบนี้ถ้าถ้าตัดชุดนี้ออกชุดกรรมการบริหารพักที่มีพิธาเป็นหัวหน้าพักเนี่ยครับคุณไล่ดูนะในส่วนนั้นนะแกนหลักของพักหา,หายไปหมดเลยจะเหลือไอติมครับเพราะไอติมไม่ได้เป็นคณะกรรมการบริหารพักในรอบที่แล้วอออ โรมเป็นโรมเป็นเห็นไหมล่ะจะเหลือใครจะเหลือรัชนกรัชนกก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้หมู่หรืจนะอจ่าในในคดีทางการเมืองใช่เพราะนั้นการเดินในบริบททางการเมืองหลังจากนี้ของก้าวไกลเนี่ยชวนติดตามอย่างยิ่งว่ายังทําหน้าที่เต็มรูปแบบหรือไม่อันนี้น่าน่าคิดมากเขายังค,คือตอนนี้ถ้าบอกว่าถ้าเจอ มีการล้างไพ่อีกรอบเนี่ยโอ้โหแถวสามแถวสี่ของก้าวไกลนี่ไม่ไหวมันมันผลิตคนทันไหมไม่ทันประเด็นต่อมาต้องพิจารณาควบคู่กันไปด้วยคือสภา,ากำลังเดินเรื่องอยู่ว่าด้วยเรื่องพรบนิรโทษกรกมโอ้โต้องตั้งนีตงตงตง่ตั้งแต่วันเพื่อ,อนอะไรไงใช่ที่มีของภาคประชายชนอย่างเี้ใช่โอ้โหประชาชนนี่เข้มมากนะเข้มมากนะของประชาช<า>นนี้ก็เสนอว่านักการเมืองอะไร รตัวทางการเมืองเกี่ยวพ่อ112เน<า>ี่ยได้รับการนิโรโทษกรรมด้วยนะใช่ซึ่งอาจจะต่างกับของพรรคเพื่อไทย<า>หรือว่าหลายๆพักใช่เออเดี๋ยวจะไปอันนี้ก็ในบริบททางการเมืองมันจะเดินเป็นแบบนี้รอดูว่าผมว่าการเมืองเนี่ยพอ,อฟันฉับเข้าไปที่ก้าวไกลรอบเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องมิติทางการเมืองในสภาครับและมันส่งผลอีกตัวหนึ่งก็คือรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย หายใจคล่องคอมากขึ้น <c oughs> จะดีใจหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้สิฮะ,ะไม่เกี่ยวแต่ทำตัวเองให้แข็งแกร่งที่สุดสิเอา้าก็ไอ้บรรดากลไกทางสภา,าเนี่ยมันไปทอนกำลังของก้าวไกลระดับหนึ่งเพ <c oughs> ราะ <c oughs> ฉะนั้นรัฐบาลและก็ตัวสภา,าเนี่ย <c oughs> น่าติดตามอย่างมากว่ามันจะเป็นอย่างไรมันจะอ่อนแรงลงหรือไม่ แต่ว่าไม่รู้อะขั้นตอนการเสนอยุบพรรคขึ้นเริ่มเนี่ยแต่ว่าบางพรรคเนี่ยตอนนี้เตรียมเบ็ดไปแล้วทำไรไ้ตกไ้ตกเบ็ดไปตกปลาในบ่อเพื่อนตกปลาบ่อเพื่อนแล้วบางพรรคเอาการตกปลาในบ่อเพื่อนในรอบที่แล้วเราเห็นแล้วนะมีตกแล้วนะมีหลายหลายพรรคไปตกปลาในบ่อเพื่อนหลังจากเก้าไกลแพแตกหลังจากอนาคตใหม่อ่าหลังจากอนาคตใหม่แตกผลปรากฏว่ายังไงพอลงเลือกตั้งคนเหล่านั้นกลับมาไหมพี่บีโอตกหมดตกหมดตกหมด รอบนี้ไปตกปลาทำไมอ่ะหม่เขาเอาแค่มาต่อรองก่อนเฉพาะหน้าก่อนคุณกำลังบอกว่าหมายถึงจํานวนมันมากขึ้นจานวนมากขึ้นอต่อรองก่อนอันนั้นเป็นบริบททางการเมืองที่เป็นเอฟเฟกจากคําตัดสินและคําวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญต่อก้าวไกล